สวัสดีค่ะพ่อค่ะ
ครับสวัสดีครับช่องโชว์พารวย
ค่ะ ก็เลยว่า เอ๊ะพ่อพ่อดาบไปไสน้อ เอฟ ซี ถามหาอยู่ค่ะพ่อ คือบ่มาอั่นบอกแนวทางตัวเลขให้ เอฟ ซี สนอก ก็นึกว่ามัน
ครับคุณพ่อส่งให้ครับ
ค่ะ
หวยออกวันวันแรกอยู่แล้วส่งไฟส่งให้ว่ามันตีออกเองเนาะ
เอาก็บ่กล้าเว้าหรอกเนาะกันบ่แม่นเอ่อก็ต้องได้ยินเสียงพ่อเนาะค่ะ ต้องได้ยินเสียงจริงค่ะ
อ่า
เสียงดังๆเลยค่ะพ่อ เสียงคือเบาเลย เสียงดังหน่อย
เดี๋ยวเร่งเสียงก่อน
ดัง ดังไปค่ะ พ่อดาบเซียนระยอง ตัวจริงเสียงจริงวันแรกออกเนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับ งานงาน
อืม
เอา ซ่าซ่าดีดีก็ว่า บ่มาก
ดีช้ามาช้าดีกว่าไม่มาเนาะค่ะหนึ่งเมษายนค่ะพ่อ เมื่อนี้เลขออกบ่ายสามโมง สามโมงครึ่งถึง สี่โมงก็จะได้รับข่าวดีกันทั่วทั่วหน้าเนาะ
ครับผมเรียกไอ้ หวยซองละสามแสนล่างอย่างเดียว
ไว้ซองละสามแสนติ
หวยซองละสามแสน บางงานเขาให้มา อ่า สองหางบ่จับสามหางอะจับสามหางคือ
อ๋อ
อ่าที่ที่
บ่ได้
ไอ้สองหาสามอะนะ
ค่ะ ว่างั้นบ่ได้จับเป็นบ่พ่อ
บ่ได้จับบ่ได้จับนั่นคือซองละสามแสนเขา มา อ่า เขามาเสนอให้ เขามาเสนอให้งวดก้อนเนี่ย อ่างวดนี้ก็มาแล้วคือกันน่ะเลข มันแค่ งวดก้อนหวยช่องสามแสนมันมาก สองสามห้า จับคู่กัน ก็เข้านั่นคือเลขร่างตรง
อืม บัดงวดนี้ก็ โอ้
งวดนี้มาแล้วงวดนี้มา มาศูนย์ศูนย์หนึ่งสองนะ
ศูนย์หนึ่งสองบ่ค่ะ
เออนั่นคือเลขล่างอย่างเดียวก็จับเอา
จ้ะ คันบนเด้อพ่อ
แล้วส่วน
เอาบนก่อนเนาะเอาบนก่อนเนาะค่ะพ่อเนาะ
อ่า บนหลักร้อยมี มี
หลัก
มีสี่มีเจ็ด
หลักร้อยมีสี่กับเจ็ดนะคะ หลักบน ค่ะพ่อต่อเลยค่ะพ่อ
หลักสิบมี ห้าหกแปด
หลักสิบมีห้ามีหก มีแปดบ่ค่ะพ่อ
ครับ
อ่ะต่อเลยค่ะพ่อ
หลักหน่วยมีหนึ่งสองสาม
หลักหน่วยมีหนึ่ง สองสามจ้า จ้ะ
ส่วนส่วนเลขวิ่งบน มีเจ็ดกับห้า
เนาะค่ะ วิ่งแล้วค่ะบนเนาะ
วิ่งบนเจ็ดกับห้า
เจ็ดกับห้าค่ะ จ้ะ
กะ
จับคู่
ผมจับคู่ให้ เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่งค่ะ
เจ็ดห้าสอง
แล้วก็เจ็ดห้าสองค่ะ
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสามค่ะ
อ่าสองตัวกับหาหนึ่งหาสองหาสาม
สองตัวมีห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ห้าสามบ่ค่ะพ่อ
ครับ
มีห้าสาม
ส่วนตัวส่วนตัวคุณพ่อมักเจ็ดห้าสามเด้อ
ส่วนตัวชอบเจ็ดห้าสามแล้วค่ะ
ครับ
ส่วนตัวชอบเจ็ดห้าสามเน้นที่เจ็ดห้าสามแล้วค่ะพ่อเนาะ
ครับผม
สองตัวนี้ตัวใดพ่อห้าสามบ่
หาสาม
สองตัวชอบห้าสามเป็นบ่
ครับเน้นบ่บ่ได้กลับด้วยพี่น้องว่ามันรักใครรักมัน
รักใครรักแล้วแต่ความชอบ
มันเป็นหลักมันเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมันมันเลขไม่ได้กลับอ่ะ
จ้ะ เอาวิ่งวิ่งบน พ่อวิ่งบนเจ็ดก็หานี่เน้นตัวใดพ่อ
มัน มันสูตรของมันอ่ะคือ หลัก แสนหลักหมื่น หลักสิบล่างบวกกับสองของที่มันก็ได้ได้เจ็ดตัวเดียว
อ๋อได้เจ็ดตัวเดียวบ่ค่ะ
เออแล้วก็ หลัก พันบวกสองครั้ง เลข หน่วยล่างบวกสามครั้งบวกไปหาคงที่มันก็ได้หาตัวเดียวนั่นคือเป็นเลขวิ่งสองตัว
ก็สิเอาทั้งสองตัวบ่เจ็ดกับห้าเนาะ
ก็ ใช่เอาทั้งสองตัวหนึ่งในนั้นห้าไปส่วนหลักสิบบน
จ้ะ
เจ็ดไปส้นหลักร้อยบนกะ เพราะฉะนั้น เอามาจับใส่หลักหน่วยเลยห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม คันขาดสี่ซอบ คันซอบหลักเลขสี่เป็นหลักร้อยก็ได้นะเอาจับได้อยู่
ค่ะ บัดนี้ล่างค่ะพ่อเลขล่างค่ะล่างวิ่งตัวใดค่ะพ่อ
ล่างให้วิ่งสองกับศูนย์ อันนี้หวยซองละสามแสนนะพี่น้องสำหรับเด็กล่างนะพี่น้องเด้อ
สองกับศูนย์จับคู่ค่ะพ่อ
จับคู่ สองหนึ่ง
มีสองหนึ่งค่ะ
สองศูนย์
สองศูนย์ค่ะ
อ่าส่วนตัวกันก็คือสองสองพี่น้อง
สองสองค่ะ
ก็วงเล็บไปสองหางอะไร สองหนึ่งกับสองศูนย์นั่นน่ะ
ตัวเน้นก็คือสองหนึ่งกับสองศูนย์นะพ่อเนาะ
จับตาพลาดบ่ได้เลยพี่น้องเพราะว่าเลขหวยซองละสามแสนพี่น้องมาจากภาคใต้ จากอ่า
สองกับศูนย์นี่เน้นตัวใดพ่อเน้นสองบ่
เน้นสองเน้นสอง
จ้ะเน้นที่สองอันนี้ไว้ซองเนาะค่ะอืม ก็ด่วนๆนะคะมาแบบด่วนๆก็รีบลงให้แบบด่วนๆนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
หลังจาก สนทนากันแล้วก็ให้รีบส่งให้เขาเจ้า รวด
ได้ค่ะพ่อออกคลิปก็เผยแพร่ทั่วโลกเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่รอคอยเนาะเพิ่นก็ถามอยู่ว่าเลขพ่อดาบมาหรือยังยังก็ยังบ่เห็นมาเพิ่นว่า คลิปแรกคลิปเดียวเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเลยมื้อนี้ มื้อเลขออกเลยเนาะค่ะพ่อ
ครับผม
ก็ อันนี้ก็แนวทางตัวเลขพ่อดาบเซียนระยองงวด มื้อนี้ล่ะวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดนะคะขออนุญาตแนวทวนแนวทางตัวเลขก่อนนะพ่อ
ครับครับ
หนึ่ง ค่ะหลักร้อยมีสี่กับเจ็ดเนาะค่ะส่วนหลักสิบมีห้ามีหกมีแปด หลักหน่วยมีหนึ่งมีสองมีสามนะคะวิ่งบนเจ็ดกับห้าให้น้ำหนักเท่ากัน แล้วก็จับสามตัวเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าสามเจ็ดห้าสองเน้นที่เจ็ดห้าสามนะคะ สองตัวมีห้าหนึ่งห้าสองห้าสามพ่อชอบคือห้าสามเนาะค่ะ ชอบไม่เหมือนกันเด้อ แล้วก็ล่างวิ่งสองกับหนึ่งเอ้ยสองกับศูนย์นะคะเน้นที่สอง จับให้สองตัวล่างอันนี้เป็นเลขซองละสามแสนจากภาคใต้ก็คือสองหนึ่งอย่าลืมกลับนะคะสองหนึ่งหนึ่งสองสองศูนย์ศูนย์สองแล้วก็สองสอง พ่อเน้นที่สองหนึ่งกับสองศูนย์นะพ่อเนาะถูกป่ะคะพ่อ
ครับผมครับผม
เอออันนี้ก็แนวทาง พ่อแบ่งปันให้ให้แล้วเนาะค่ะสายด่วนด่วนมากนี่ล่ะ ด่วนโค้งเดียว <laughs> โค้งสุดท้ายแล้วนะพ่อเนาะมืองวดนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ แนวทางตัวเลขฝาก เอฟ ซี พ่ออ่ะบ่ค่อยว่าง เอาพ่อมานี่อวยพ่อใน เอฟ ซี ถือเลขแน่พ่อช่วงบ่ายนี่ช่วงแรง
สุดท้ายรายการมือเป็นมือ พี่น้องอยู่ในเมืองไทยอยู่ในต่างประเทศพี่น้อง มากกดไลค์กดแชร์ช่อง โจพารวย หลัก ขอให้มีเงินมีทองสู้ผู้สุคนขอให้ถึงเลขสามโตและสองโต บนลางขอให้เงินมีทองสู่คน จากคุณพ่อดาบเซียนย่องขอกล่าวความว่าโชคดีสุขหูสุคนสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อกลับขอบคุณมากค่ะพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะแนวทางของพ่อดาบเซียนระยองแบ่งปัน เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยมื้อนี้ก็โค้งเดียวคือโค้งสุดท้ายคลิปเดียวเลยเนาะบ่ได้มีคลิปอื่นเนาะค่ะก็ อ่ามาแบบด่วนๆก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่อง โจพารวยน้ำแดงเนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะไผกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่วงบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนก็ให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมานเฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกๆคนทุกๆท่านเนาะค่ะก็รวยรวยรวยไปกับแนวทางของคุณพ่อดาบเซียนระยองเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้า ก็ขอให้โชคคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะโชคดีทุกคนทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ